สวัสดีค่ะ ชื่อชัยภาไตรรัตน์วรกุล เป็นนักเขียนนวนิยายและเรื่องสั้นค่ะ อายุ 55 ปี นามปากกาคือมาทวี นาระและปัญญมาศค่ะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปริญญาโทคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และปริญญาโทอีกใบหนึ่งด้านการบริหารที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ สำหรับ ระยะเวลาที่เป็นนักเขียนนะคะ ก็ประมาณ 15 ปีแล้ว เหตุผลที่มาทำอาชีพนี้ก็คือลาออกจากงานประจำเพื่อมาเลี้ยงลูกค่ะ แล้วพอลูกเข้าโรงเรียนแล้วเนี่ยก็ เคยได้รับรางวัลการเขียนนวนิยายวิทยาศาสตร์ ตอน สมัยเรียนอยู่มัธยมนะคะ มัธยมปลายก็เลยลองเขียนลงในเว็บไซต์แล้วหลังจากนั้นก็มีบรรณาธิการของสำนักพิมพ์แห่งหนึ่งติดต่อมาเพื่อเอาไปตีพิมพ์อะค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการเขียนค่ะ แล้วก็ส่วนคำถามที่ว่า ทำไมถึงชอบงานเขียนนวนิยายนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานที่อิสระ แล้วเราสามารถที่จะกำหนดเวลาในการเขียนของตัวเองได้ โดยส่วนตัวเนี่ยชอบเขียนงานตอนกลางคืนนะคะ แต่นักเขียนท่านอื่นเนี่ยเขาอาจจะเขียนตอนกลางวันตามระยะเวลาของงานประจำเลยก็ได้ เช่น 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ ส่วนขั้นตอนในการทำงานนะคะก็เริ่มต้นเลยเนี่ยคือส่วนตัวเนี่ยเป็นคนถนัดงานเขียนนวนิยายรักโรแมนติกแต่เราต้องดูก่อนเช่นเราจะเขียนย้อนยุคเราจะเขียนต่างแดนหรือเราจะเขียนในแนวของประวัติศาสตร์นะคะคือถ้าเป็นอย่างหลังเนี่ยเราจะต้องค้นคว้าพวกข้อมูลเตรียมไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะก็หลังจากนั้นก็เอามาวางเป็นโครงเรื่องนะคะว่า ตัวละครจะมีตัวไหนบ้างชื่ออะไรลำดับของเรื่องเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็เริ่มต้นเขียนพอเริ่มต้นเขียนพอเขียนไปเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมา rewrite นะคะแล้วก็ค่อยๆโพสต์ลง ในเว็บทีละตอนทีละตอนแล้วก็ดูคอมเมนต์ของนักอ่านด้วยค่ะ ส่วนเรื่องรายได้ของนักเขียนนะคะก็ขอแบ่งเป็น2อย่างก็คือว่าถ้าสมมุติว่างานเขียนเราได้รับการตีพิมพ์เนี่ยสำนักพิมพ์ก็จะให้ค่าลิขสิทธิ์งาน1เล่ม ต่อ5ปีเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 50,000 บาทนะคะแต่กรณีที่เราโพสต์ขายเองบนเว็บพวกออนไลน์เนี่ยก็แล้วแต่ว่านักอ่านที่เขาจะเข้ามาซื้องานนะคะก็ถ้าเป็นนักเขียนแรกๆเลยเนี่ยก็อาจจะเริ่มต้นหลักร้อยหลักพันพอเริ่มเขียนมากๆเข้าเป็นที่รู้จักแล้วเนี่ยก็อาจจะมีรายได้หลักพันหลักหมื่นแต่บางคนเนี่ยนะคะก็อาจจะถึงแสนเลยซึ่งมันขึ้นอยู่กับงานของเราแล้วมันไปโดนใจของคนอ่านนะคะแล้วอีกประการหนึ่งก็คือว่าถ้ากรณีที่งานเขียนเราเนี่ยได้รับการนำไปทำเป็นละครหรือซีรีส์เนี่ยดังนั้นส่วนรายได้ที่ตรงนี้เนี่ยค่ะก็อาจจะเพิ่มมาได้อีกในเรื่องของการตีพิมพ์การโฆษณาการประชาสัมพันธ์เพราะว่าเรื่องมัน on air แล้วคนก็จะสนใจมากละค่ะ ส่วนคุณสมบัติ ที่ควรจะมีของนักเขียนนะคะก็คือว่าถ้าจะเข้ามาสู่ในอาชีพนี้เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยเราควรจะเป็นคนที่ชอบการเขียนมีจินตนาการมีวินัยในตัวเองแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือความรู้เรื่องภาษาไทยทั้งคำและการใช้ภาษานะคะ ถ้าไม่มีเนี่ยเราสามารถที่จะไปลงคอร์สที่ปัจจุบันเนี่ยเปิดอบรมกันเยอะเลยนะคะแล้วก็เริ่มต้นเลยค่ะถ้าคุณอยากจะเป็นนักเขียนนะคะก็สามารถที่จะเริ่มต้นได้ตั้งแต่สมัยที่เรายังเรียนอยู่เนี่ยก็ลองโพสต์ลงในเว็บดูหรือถ้ามีงานประจำก็ลองเขียนตอนเย็นหรือกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลองโพสต์ดูจนกระทั่งเมื่อเราคิดว่ารายได้เนี่ยมันมั่นคงและอยู่ตัวแล้วก็ค่อยลาออกมาทำงานเขียนอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ส่วนอนาคตนะคะว่าอาชีพนักเขียนเนี่ยจะเป็นอย่างไรทั้งนวนิยายและเรื่องสั้น ก็ในอนาคตเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะมีนักเขียน หน้าใหม่เกิดขึ้นเยอะ เนื่องจากว่างานเขียนเนี่ยเป็นงานอิสระ แล้วค่อนข้างตรงกับค่านิยมของสังคมในปัจจุบันนะคะ ซึ่งอยากจะออกมาทำ อะไรที่เป็นอาชีพส่วนตัว แล้วก็ งานเขียนในประเภทต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มมีมากมายขึ้นอย่างที่เห็นชัดเจนก็เช่นนวนิยายพวกแฟนตาซีพวกแนวรักร่วมเพศนะคะแล้วก็ อีกประการหนึ่งเลยเนี่ยที่เพิ่งเห็นเลยนะคะคือมีนักเขียนอยู่คนหนึ่งเขามีความสามารถด้านภาษาเขาเขียนงานของตัวเองนอกจากจะขายในเว็บของภาษาไทยแล้วเนี่ยเขาแปลงานของตัวเองเป็นภาษาอังกฤษแล้วเอาไปโพสต์ขายในเว็บของ ต่างชาตินะคะแล้วปรากฏว่ามีบริษัทที่ทำพวกซีรีส์ของเกาหลีเขาก็มาติดต่อซื้อเพื่อเอาไปทำเป็นซีรีส์หรือหนังที่เกาหลีอันนี้ค่ะก็ทิศทางแจ่มใสมากนะคะอันนี้ขอยกตัวอย่างงานของตัวเองนิดนึงที่ได้รับการตีพิมพ์ทั้งหมดมี8เล่มนะคะ ขอยกมาสัก4เล่มก็แล้วกันนะคะกลลวงลิขิตรักนามปากกาคือมาทวีเจ้าสาวของอันนกก็มาทวีเล่รักแรงลิษยานะคะ เล่รักพยักลายกลรักพยักลายวิวาร้อนชุลมุนรัก อีกหลายเล่มเลยค่ะส่วนเรื่องสั้นก็เช่น ควันจางที่ทานโตนะคะก็สามารถจะค้นหาในเว็บออนไลน์ได้เลยนะคะเว็บออนไลน์ที่นิยมลงกันเนี่ยก็มี mebmarket.com เว็บนิยาย .com เว็บเด็กดี .com เว็บธันวลัย .com แจ่มใส .com อีกเยอะเลยค่ะเพราะฉะนั้นอาชีพนี้ยังแจ่มใสนะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจที่จะมาเป็นนักเขียนแนะนำเลยค่ะเข้าร่วมกันเยอะๆนะคะเริ่มเขียนเริ่มโพสต์แล้วคุณก็จะได้เป็นนักเขียนเหมือนอย่างพี่จุ๊บค่ะสวัสดีค่ะ